สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับ เป็น รุ่น เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ราง เค วัน นะครับ หนึ่งล็อตนะครับตัวนี้ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับราคานะครับ ราคาอ่า สองพัน นะครับ สองพัน รวมส่งนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเป็นงานยิงเร็วนะครับตัวนี้ งานจะเบานะครับตัวงานจะเบาท้ายจะเบานะครับ น้ำหนักเบานะครับ กระชับนะครับยกยิงนะครับเป็นงานสำหรับเอาไว้ยิงเร็วยิงปลาผุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับตอนที่ผมเอาไปยิง ปลาผุดนะครับไว้ท้ายคลิปนะครับดูกันไปก่อนนะครับระบบไกเป็นระบบไก Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกนะครับตรงนี้นะครับ ตัว Easy Lock นะครับตัวช่วยล็อก ครับ แล้วก็มี safe นะครับป้องกันการลั่นนะครับกด safe ยิงได้นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ดูแลให้ฟรีซ่อมให้ฟรีตลอดชีพนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับระบบไกเราออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงนะครับ วัสดุที่นำมาทำนะครับเป็น เกรดแข็งนะครับ ไม่สึกหรอง่ายนะครับ ก็กล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ ในราคา สองพัน นะครับตัวนี้จะได้ roller ไปด้วยนะครับตัวงานยิงเร็ว ตัว เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ ให้ roller ไปเลยนะครับ roller มูลค่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแถมไปในชุดนะครับมีลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดตามตัวอย่างนะครับแล้วก็ปีกตามนี้นะครับเป็นปีกสแตนเลสนะครับช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปลายราง เค วัน นะครับ อ่า ปลายราง เค วัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรูตรงนี้นะครับเพื่อรับสาย พี อี นะครับสาย พี อี ที่อยู่ในท่อนะครับจะเข้าไปฝังอยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ฝังตัว ในรางนะครับใต้ร่องลูกดอกนะครับลูกดอกอยู่ข้างบนนะครับรูนี้ ส่วนรูข้างล่างเป็นรูสาย พี อี นะครับ เวลาเรายิงนะครับลูกดอก เวลามัดลูกดอกนะครับก็ให้ปมเชือกมันอยู่ด้านล่างนะครับเวลาเราใส่สาย พี อี ก็ใส่ให้มันตกลงไปในรางเลยนะครับให้มันอยู่ใต้ลูกดอกนะครับให้อยู่ให้ปมอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาเรายิงมันก็จะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนนะครับเหมือนเอาพาดไว้ข้างปีกนะครับมันจะไม่หย่อนลงมาพันกับปีก หรือว่าพันกับยางนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับตัวนี้ ตั้งแต่ใช้งานมาผมยังไม่เคยเจออาการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ผลิตมาหลายหมื่นเส้นแล้วนะครับรางตัวนี้นะครับ ยังไม่เคยเจออาการลูกดอกติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับไม่เหมือนรางรุ่นเก่านะครับ รางรุ่นเก่าที่พาดตรงปีกก็จะติดอยู่บ่อยๆนะครับยิงไปสักสี่สิบห้าสิบครั้งก็อาจจะติดครั้งหนึ่งนี้นะครับลูกดอกขาดทิ้งไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีแน่นอนปลอดภัยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกดอกไม่ขาดทิ้ง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเรื่องไม่ต้องไปพะวงนะครับว่ามันจะติดขัดนะครับตัวนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ นี่ครับ สองพัน นะครับส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางนะครับ สองพัน จ่ายที่บ้านได้เลยนะครับตัวนี้ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียด ของงานนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับตัวนี้ติดกับพีแบบ ผมชอบนะครับผมชอบเป็นไม้ที่ติดกับพีนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ มันดูเหมือน มันดูเหมือนมีอะไรสักอย่างนะครับมันมันไม่ดูเรียบๆไปเฉยๆนะครับ บางคนก็ชอบไม้ที่มันเรียบๆเป็นงานสีเข้มๆไปเฉยๆนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมชอบแบบติดกับพีนะครับมันจะ ดู มีลวดลายตัดนะครับดูสวยดีนะครับจะติดกับพี นะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอที่ผมเอาไป ยิงปลากันครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้สวาย สวาย สวายครับโอ้ยเชี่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 ย อุ้ย แสบมือครับ เฮ้ยกระบอกหลุดมือ กระบอกหลุดมือครับทุกคน แสบมือเลย มือไหม้เลยครับ โอ้โห โอ้โห สวายเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดง่ายมากเลยนะครับ เวลา ยิงโดนแล้วมันจะชอบ ขาด ต้องค่อยๆเล่นนะครับ ตั้งแต่ยิงมาเนี่ย ยิงโดนส่วนใหญ่จะจะหลุด เนื้อจะฉีกทิ้งนะครับ ต้องค่อยๆเล่นครับเนี่ยครับเห็นตัวแล้วครับ ถ้ามันสู้ก็คือต้องปล่อยนะครับ พยายามไม่ดึงสวนครับ นี่ครับโอ้โห สวยอยู่ครับ อุ้ยนั่นไง ขาดแล้ว ว่าแล้ว โอ้โห เนี่ยครับ เสียดายครับ เดี๋ยวดูกันใหม่ครับ อุ้ยไปแล้ว อุ้ยไปแล้ว โดนแล้วครับ กระบอกหลุดมือ สองครั้งแล้วครับวันนี้กระบอกหลุดมือ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ไม่สู้แรงนะครับอันตรายเพราะว่า สวายหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง ใจเย็นๆครับตัวนี้ ไม่อยากเล่นแรงนะครับ โดนสวายก็หลุดไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> ค่อยๆเล่นดีกว่า เนี่ยเนี่ย ใช้ได้ครับตัวนี้ ดูสิโดนยังไง น่าซ้ำหรือเปล่า จะเข้าป่าแล้วครับ เนี่ยครับเข้าป่าแล้วครับ เข้าใต้ดอกกระเฉดแล้วครับ โอ้โห ไม่เป็นไร เข้าไปเลย ขอแค่อย่ามีตอก็พอ เนี่ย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  ค่อยๆเล่นครับ ไม่รู้ว่าโดนยังไงนะครับ ต้องค่อยๆก่อน ผมทำพลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> ขนาดว่า เล่นเบาๆแล้วนะครับตัว สวายเนี่ย ยังพลาด ตรงนี้ต้องใจเย็นๆครับ มามาอยู่ตรงนี้ โอ้โห มีไซส์นะเนี่ย ใช้ได้นะเนี่ย ไม่ใหญ่ครับ อุ้ยติดนิดเดียวเองครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันตรายอันตราย ติดนิดเดียว โอ้เข้าดีอยู่ครับเนี่ยครับ เข้าดีอยู่โอเค อ่า ดูครับ ดูในน้ำเหมือนจะตัวเล็ก โผล่ขึ้นมาเหมือนตัวไม่ใหญ่นะครับดู นี่ครับ ดูความยาวนะครับ ความยาวเท่ากับพันท้ายปืนเลยนะครับ พันท้ายปืนเนี่ย ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ถึงหัวนะครับเลยพันท้ายปืนอีกครับยาวกว่าพันท้ายปืนอีก ตัวนี้ครับ สองพันครับตัวนี้ สองพันได้ครบชุดนะครับได้ roller ด้วยนะครับตัวนี้ รุ่นใหม่นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นราง เค วัน นะครับไก Easy Lock สแตนเลส ปีกค้างคาวสแตนเลสใส่ roller ให้นะครับตัวนี้ น้ำหนักเบานะครับสำหรับยิงปลาผุดยกยิงเร็วนะครับตัวนี้ ยิงดีมากครับ ออกแบบพันท้ายมาอ่า ได้แรงบันดาลใจมาจากท้าย เอ็ม โฟร์ นะครับ แต่ว่าเราเสริมตรงนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ น้ำหนักเบามากๆนะครับเหมาะกับการยิงเร็วนะครับ วันนี้โดนสวายไปมือไหม้เลยครับดู ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสี่โลห้าโลได้นะครับเดี๋ยวไปชั่งที่บ้านนะครับ ผมว่ายังไงก็ไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าแน่นอนมีแน่นอนครับ ห้าโล